แทบไม่น่าเชื่อครับ นับตั้งแต่วันที่ 18 ที่ได้รับโปรดเกล้าถึงตอนนี้ คำประกาศมีเราไม่มีลุงปิดสวิตช์3 ปกำลังเกิดขึ้นในรัฐบาลแพทองธาร
ตอนแรกๆเนี่ยดูจังหวะการโหวตนายก
ครับ
นะเหมือนจะเล่นปิดเกมเร็ว ช่วงนั้นเล่นปิดเกมเร็วมากเพราะกลัวว่าจะมีคลื่นแทรกจากป่าที่ไหนแล้วแต่นะ
ครับ ใช่ เคลื่อน
เพื่อที่จะแย่งตำแหน่งนายกกัน แต่พอมาถึงช่วงตั้งครม.ปิดเกมเร็วไม่ได้ฮะ
ครับ
มันมีโจทย์ยากเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นก็บอกใช้เวลาประมาณ2 สัปดาห์ในการตรวจสอบคุณสมบัติหลังจากมีเรื่องของจริยธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนี่ยากแล้ว
และผลจากจริยธรรม ส่งผลให้การตั้งครม.กลายเป็นโจทย์ยากแต่ผลของการตั้งโจทย์ยาก
ครับ
กลับกลายเป็นแรงกระแทกชุดใหญ่ไปยังพลังประชารัฐ
พูดถึงพลังประชารัฐตอนนี้ส่งมา2โผ เป็นความปวดหัวของนายกรัฐมนตรีและผู้จัดการรัฐบาล เมื่อส่ง2โผเนี่ย ทางออกของผู้จัดการรัฐบาล มีคำตอบครับ
ได้มาเกือบหมดแล้วนะครับแต่ก็ของพลังประชารัฐยังไม่ชัดเจน ทางเราไม่มีปัญหาอะไรคือเราต้องการความชัดเจนคิดว่าคนที่จะร่วมมือกันในการทำงานได้จริงๆระหว่างที่ทำงานร่วมกันไม่มานั่งแทงกันข้างหลังหรือไม่มานั่ง มีปัญหานะครับเอาเท่านั้นแหละเพื่อต้องการให้รัฐบาลรีบเดินหน้าทำงานได้นะครับ
แล้วในกระแสข่าวที่ว่าพรรคประชาธิปัตย์ได้เข้าร่วมด้วยนะคะ
ยังไม่ไปถึงขั้นนั้นครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ตรงนี้อยู่ว่า ทั้งหมดที่จับมือร่วมกันเนี่ยยังจับมือร่วมกันอยู่หรือเปล่า
ก็คือความหมายคือถ้าพลังประชารัฐไม่ชัดเจนประชาธิปัตย์ก็มาเสียบได้เลยใช่ไหมคะ
ผมบอกไปแล้วว่าถ้าไม่ชัดเจนอาจจะไม่ได้ทั้งสองชุดหรืออาจจะได้ชุดใดชุดหนึ่งก็ไปว่ากัน
โอ้
อีกทีสิ
โห
อีกทีสิ
ถ้า พลังประชารัฐส่งไม่ชัดเจน อาจจะไม่ได้ทั้งชุดหนึ่งหรือว่าอาจจะได้ชุดใดชุดหนึ่งเพราะมันมาสองโผไง
โอ้โห
พรรคเดียวแต่ส่งมาสองโผเนี่ย
นี่
ไม่ได้
เอาลึกลับนะ
ลึกลับเป็นไง
ลึกลับกลางคืนเมื่อคืนที่ผ่านมา
ครับ
มีแกนนำอยู่ชุดหนึ่ง บุกไปพบ กับผู้ใหญ่ที่เป็นหัวหน้าพรรคคนหนึ่งที่ถนนราชพฤกษ์
เขาบอกว่านี่ทั้งไผ่ลิก
ฮะ
ทั้งอรรถกรแบงค์และก็ผู้กองธรรมนัสเนี่ย มีคนออกมาไผ่ลิกบอกไม่มีไม่ได้เจอคุณเฉลิมชัย เรื่องนี้ใช่ไหมเรื่องเดียวไหม
ต่อมานะครับเมื่อเช้าเนี่ย
ครับ
ผู้กองไปพบกับใครก็ไม่รู้แถมบ้านผม
ไอ้นี้น่าจะใช่ ยังไม่มีใคร confirm หรือว่าปฏิเสธแต่ผมว่าใช่ แต่เรื่องกี้ที่ไปแถวไอ้อะไรตลิ่งชันเหรอ
แบบ
ไอ้นั้นน่ะมีคนออกปฏิเสธแต่อาจจะใช่ก็ได้ <laughs> แต่ key point สำคัญตอนนี้ของโผครม.คืออะไรมาดูตรงนี้ฮะ
ตอนนี้พรรคภูมิใจไทยจบ
โอ้โห
เสนอไปยกชุดคนเดิมไม่เว้นแม้แต่ชาดาไทยเศรษฐ์ครับ
เป็นโจทย์ที่ให้ทางกฤษฎีกาและก็เลขาครม.เนี่ยไปตรวจคุณสมบัติ
ครับ
ส่งชื่อคุณชาดาไทยเศรษฐ์ไปด้วย นะ
เพราะไม่เช่นนั้นถ้าตัดชาดาออกไปเส้นทางการเป็นรัฐมนตรีของชาดาจบเลย
เพราะนั้นให้ไปลุ้นที่กฤษฎีกากฤษฎีกาว่ายังไงค่อยว่ากัน
ใช่ ค่อยว่ากัน
ใน2 สัปดาห์เพราะภูมิใจไทยนิ่งที่สุด เร็วที่สุดส่งแล้วเรียบร้อยการบ้าน รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติมีการเสนอชื่อไปเรียบร้อยแล้ว4 คน
ครับ
เพิ่มชื่อเอกนัฏ พร้อมพันธ์ไป1 คนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
อุตสาหกรรม
อุตสาหกรรม
ครับ
ส่วนพิมพ์พัตราเสนอชื่อเข้าไปเช่นกันยันเข้าไปที่รมช.คลังครับ
พอยึดตามโครงสร้างเดิมแต่จะได้นั่งตรงไหนไม่รู้
แต่นั่งตรงไหนไม่รู้
4 คนของรวมไทยสร้างชาติครบครับ
ครบชุด
ครับ ทั้งหัวหน้าพรรคพีรพันธ์นั่งพลังงานทั้งคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์ต่อไปชาติไทยพัฒนา
ส่งไปเรียบร้อยสีชมพูชมพูหนึ่งเดียว
นิ่งมากเลย <laughs> นิ่งไหม
ท็อปวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ประชาชาติ
ส่งหนึ่งชื่อเหมือนเดิม นี่ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
อ้าวนี่
ทำงานดีเข้าตาอยู่
4 พรรคนี้นิ่งนะมาดู2 พรรคป่วน พรรคป่วนแรก พลังประชารัฐนี่ส่ง2โผมา2กวนรอนายกเคาะ <laughs> เมื่อกี้เราลองภูมิดำพูดแล้ว
ยังป่วนอยู่
ป่วนอยู่
ฟากหนึ่งส่งไป4อีกฟากหนึ่งส่ง3ครับ
ส่ง3ครับ อ่ะป่วนนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเพื่อไทยยังวุ่นอยู่ฮะเพราะเพื่อไทยตอนนี้เป็น16ที่นั่งใช่ไหม16 ที่นั่งเนี่ยก็มีหลายแนวคิดแนวคิดหนึ่งบอกว่าอยากได้คนรุ่นใหม่นะมาอยู่รอบข้างนายกอิง
น่า ใช่ ครับ
บางคนบอกต้องมีคนรุ่นเก่า ประกบบ้าง
เข้าไปประคอง
ประคองบ้างไม่นั้นคนรุ่นใหม่เดี๋ยวทำงานยาก
คนรุ่นเก่าที่เข้าตอนนี้รออยู่หนึ่งคนคือชูศักดิ์สิรินินเข้าไปช่วยนายกอิงที่ทำเนียบรัฐบาลครับ
สิ่งที่ต้องลุ้นตอนนี้น่าจะมีไม่มีไม่แน่ใจแต่ก็มีกระแสวิธีคิดมาตลอดว่าจะให้นายกเนี่ยนายกอิงเนี่ยควบกลาโหมด้วย
ครับ ครับ
และก็บอกว่าถ้าเป็นสูตรนี้นะ
ครับ
นายกแพทองธารนั่งควบเนี่ยนะฮะต้องหารัฐมนตรีช่วยเขาบอกตัวนี้มีทัพทามหลายคนแต่คนหนึ่งแหละ ผมได้คุยกับตัวเขาเองแล้วได้การท้าทาม เป็นนายทหารชื่อสอ
<laughs> นี่หน้าฉากออกมาหนึ่งพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีอันนี้เตรียม10เป็นรุ่นพี่นะครับ เตรียม9เตรียมทหารรุ่น9รุ่นพี่ นายกทักษิณชินวัตร
อันนี้กรณีที่แบบนายกไม่ได้ควบนะ
พี่แป๊ะพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กอดีตปลัดกระทรวงกลาโหม พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์บิ๊กเล็กอันนี้หน้าฉากครับถ้าหากจะปรับสุทินคลังแสงออก
ครับ
แต่เขาว่าหลังฉากตอนนี้โอ้โห
โอ้ เขาบอกว่าโอ้ต้องบอกว่าคุณสุทิน back ไม่ธรรมดาครั้งนี้ back นี่ใหญ่มากนะ back นี่ใหญ่มากนะทั้งในประเทศและต่างประเทศ ใหญ่มากนะโอ้โหนี่ต้องจับตาอาจจะไม่หลุดก็ได้ว่าหลุดก็ได้นะไอ้นั้นคือกระทรวงกลาโหมที่ต้องลุ้นคือคุณสุทินยังอยู่ไหมถ้าไม่อยู่นายกจะควบไม่ควบนะและรัฐมนตรีช่วยกลาโหมคนใหม่จะเป็นใครจะเป็นสอเสือ
อ่ะ นี่
หรือไม่
หรือไม่
บิ๊กสอบิ๊ก บิ๊กที่เป็นชื่อกอไก่อะ หรือไม่ไม่รู้ลุ้นไป
<laughs> อ้าวคนต่อมาคราวนี้มาลองนายกรัฐมนตรีตอนนี้ชัดเจนที่สุด
โอ้โหนี่ คุณพิชัย
คุณพิชัยชุณหวชิระ จะนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมุ่งเน้นทำให้1หารายได้เข้า2จัดสรรงบประมาณเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ได้และ3ใช้แขนขาก็คือธนาคารรัฐสร้าง แรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ แต่ไม่รับรองนายก
เนื่องจากว่าถ้ารับรองนายกด้วยเนี่ยรองนายกจะไปนั่งแบบกรรมาธิการกองทุนหมุนเวียนอ่ะมันไม่มีเวลากันนั้นอ่ะกำกับหน่วยงานนู้นอ่ะโฟกัสกระทรวงการคลังนี่แหละเมื่อโฟกัสกระทรวงการคลังต้องมีรองนายกซึ่งตอนนี้ก็บอกว่าตำแหน่งรองนายกเนี่ยลุ้นกันสองคนคนใดคนหนึ่งนะครับหมอมิ้ง
ครับ หมอมิง
นายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุรเดช
พรหมินทร์ กับหมอชลน่าน
สองหมอ
สองหมอครับ มันสมองเขาบอกว่าหมอเนี่ยเป็นคนชาญฉลาด
หมอมิ้งนี่แค่หมอจังหวัดเดียวแต่หมอชลน่านสองจังหวัดนะ
คือ
ทั้งชลและน่าน เพราะฉะนั้นต้องลุ้นว่าหมอคนใดหนึ่งแต่ตอนนี้ก็บอกว่าหมอชลน่านมาแรงแล้วก็ไอ้หมอมิ้งเนี่ยเป็นอะไรนะเล็ก
<laughs> เลขาธิการนายก
เช่นเดิม
น้อย
นายกน้อยเหมือนเดิม ขณะที่
คอยประคองน้อง
อดีตนายกใหญ่ เศรษฐาทวีสินเนี่ย
ถูกนายกใหญ่จริงสูงใหญ่ด้วย <laughs> สูงยาวเข่าดีชวนให้ตีเข่าเศรษฐาทวีสินตอนนี้
ตอนนี้
มีชื่อไปเป็น
ประธานที่ปรึกษาของนะฮะประธานที่ปรึกษาของกับไม่ของนี่สำคัญ
ใช่
ประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีซึ่งเมื่อใส่ของเข้าไปเนี่ยไม่ใช่เกณฑ์ข้าราชการการเมืองไม่รับเงินเดือนแต่ถ้าที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีอันนี้ตำแหน่งข้าราชการการเมืองรับเงินเดือน นายกเศรษฐาจะนั่งในตำแหน่ง ที่ประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี
นี่พี่จะไปดูแลน้อง
ครับ ใช่
เอาประสบการณ์ทางเศรษฐกิจเอาประสบการณ์ในการบริหารจัดการที่มีอยู่ไปหนุนให้นายกอิง ทำงานได้คล่องขึ้น